สวัสดีครับ มาเจอกันช่วงเย็นครับ กับเจ้า เชฟโรเลตครับ ลำนี้ก็ จัดแต่งอุปกรณ์เต็มเครื่องครับ เป็นสไตล์ cross สไตล์ออฟโรดนะครับ เชฟโรเลต4ประตูครับสีดำทะมึนเลยทีเดียวครับ ลำนี้ก็เป็นยก2นิ้วนะครับ ใส่ยาง265 70 16ครับ กำลังหล่อครับแม็กเดิมนะฮะ ก็ดูแบบ สบายตาครับ จัดแต่งแบบ สไตล์ ออฟโรดนะครับ เป็น เปลี่ยนกันชนหน้านะครับเนี่ยฮะที่เราเห็นนะครับ กันชนหน้าบันไดข้างนะครับ แล้วก็ roll bar หางยาวนะครับ ลำนี้มีความพิเศษนะครับเป็นเจ้า เชฟโรเลตลำนี้นะครับ อีกไม่นานครับ รุ่นนี้นะครับ จะเป็นรถ หายากหรือรถเชิงเก็บ ออกในแนวคลาสสิกนะครับอีกไม่กี่ปีครับ ผมคนหนึ่งครับที่ ชอบครับ เชฟรุ่นนี้นะครับไฟ2ชั้นรุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็น ตัวเด็ด ของเชฟโรเลตเลยทีเดียวครับ สำหรับ รถรุ่นนี้นะครับ อยู่ในปีประมาณ 2000 นะครับ เชฟรุ่นนี้นะครับ4ประตูครับ อัพช่วงล่างยก2นิ้วใส่ยาง265 70 16นะครับหล่อๆครับ ลำนี้จะมาให้ดูนะครับว่ามีรายละเอียดแล้วก็แต่งเติมอะไรไปบ้างดูหล่อๆอย่างนี้นะครับ ดูหล่อๆเหลาๆแบบนี้ฮะ ว่าตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวเรา ดูกัน เป็น4ประตูนะครับ นะเดี๋ยวเราให้ดูรอบก่อนครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ ลำนี้ก็ถือว่าแต่งได้ลงตัว จัดอุปกรณ์ได้ลงตัวนะครับเป็นเชฟ4ประตู ไฟ2ชั้นนะครับ เป็นตัวขุนแผนยอดฮิตเลยทีเดียวครับของตัวนี้นะครับ จัดทรง ยก2นิ้วใส่ยาง265 70 16ใส่กันชนหน้าบันไดข้าง roll bar แล้วก็ กันชนท้ายทรงแยกนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันครับว่ามีอะไรพิเศษบ้างครับ ครับ ดูกำลังสวยนะครับในทรงของรถรุ่นนี้นะครับ ยกประมาณนี้ใส่2นิ้วยก2นิ้วใส่ยางเบอร์ประมาณนี้นะครับถือว่าดูกำลังหล่อนะครับ เพื่อนๆพี่ๆมีรุ่นนี้นะครับจัดแต่งทรงนี้นะครับลองดูแนวทางนะครับว่า มันเข้าล็อกเข้าตาไหมอะไรอย่างนี้ครับ roll bar แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับจะเป็นหางลากยาวก็ได้จะเป็นทรง A ตัวสั้นก็ได้นะครับ หรือจะใส่ rack หลังคาข้างบนก็ได้นะครับ ลำนี้ก็ได้รับมอบหมายจากอาจารย์ตุ้ยครับ อาจารย์เติ้ลฮะอาจารย์เติ้ล <laughs> อาจารย์เติ้ล หนองแขมนะครับ ก็ติดตามทางเพจทาง YouTube กันมานะครับก็มาใช้บริการที่ร้าน NK 4x4 พระนครศรีอยุธยานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับที่ ให้ความไว้วางใจกับทีมงานนะครับ ก็เดินทางมา ดูของก่อนแล้วก็มาพิจารณาดูว่า ตัวไหนที่มันจะเข้ากับ สิ่งที่เราชอบ บุคลิกที่เราแต่งของบุคลิกของรถ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยฮะคือมันดูเข้าไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ กันชนหน้านี่ถือว่าเฉียบคมครับถือว่า เป็นกันชนหน้าที่ ออกแบบได้ มา ดูเข้าดูกลมกลืนกับยุคนะครับ ไม่มีเขาใหญ่มากสูงมากครับกำลังดีนะครับเป็นงานของ PSK นะครับ แข็งแรงครับ นี่ครับเป็นกันชนหน้าของ PSK นะครับ นี่กันชนหน้านะครับ แล้วก็พิเศษนิดนึงครับ จะมีเห็นดำๆนี้ครับเห็นดำๆนี่ฮะ อันนี้เป็นโป่งเดิมนะครับโป่งเดิมจริงๆแล้วเนี่ย ก็จะเป็นโป่งเรียบๆนะครับ แต่เราก็ ทำการพ่นสีระเบิดนะครับ ซึ่งพ่นสีระเบิดนี่เราไม่ต้องแกะก็ได้นะครับทางเราก็ ทำให้ได้ดังที่ต้องการนะครับเนี่ย ผิวเปลือกส้มนะครับแบบนี้ฮะดูใกล้ๆฮะ นี่ครับ นี่ครับ คือ ที่เราไม่ต้องถอดนะครับคือบางทีเนี่ย การถอดโป่งล้อเดิมเนี่ยครับ เวลาเราแกะเราง้างออกมาเนี่ยมันจะเสียทรงนะครับ พอเราใส่พ่นสีเสร็จ พ่นยิงระเบิด สีระเบิดเสร็จ พอประกอบเข้าไปใหม่นี่จะไม่ค่อยเข้ารูปนะครับ ผมก็เลยแนะนำให้ พ่น ในตัวรถเลยขอให้เราบังดีๆแล้วก็ทำความสะอาดพื้นผิวให้ดีแล้วก็ พ่นให้เนียนให้สวยได้นะครับ อันนี้เป็นข้อพิเศษนิดนึงครับ ไม่ต้องแกะโป่งล้อเดิมถ้ารุ่นไหนที่มีโป่งล้ออยู่แล้วไม่อยากแกะ ก็ เข้าล็อกครับเข้าทางครับนี่ฮะ งบไม่แพงด้วยครับ ฮะเป็นโป่งล้อเดิม เติม สีสันเข้าไปด้วยการพ่นสีระเบิดโป่งล้อนะครับเป็นผิวเปลือกส้มนะครับ แบบออก ดำด้านนิดนึงนะครับ แต่ถ้าชอบเงาเราก็จะเคลือบเงาให้นะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นสี ระเบิดเนี่ยจะออกด้านๆนี้จะดูโหดๆจะดูสวยนะครับสรุปว่าสวยกันละกัน <laughs> นะครับ นี่คือข้อพิเศษของความลำนี้ครับ แล้วก็บันไดข้างครับบันไดข้างนี้ก็จัดเป็นบันไดตะแกรงนะครับ อาจารย์เติ้ลนี่ก็ แต่งชอบนะครับในสไตล์ออฟโรดนะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับข้างหลังก็เหมือนกันนะครับนี่ครับเป็นพ่นสีเปลือกส้มนะครับ ดูเนียนครับเพราะว่าเราไม่ได้แกะนะครับ ถ้าโป่งล้อเดิมไม่ค่อยเข้ารูปเราก็จะจัดทรงให้เข้ารูปก่อนแล้วค่อยพ่นนะครับ โป่งล้อนะครับสี่ด้านนะครับ ราคาย่อมเยาครับพ่นสีระเบิดนี่ก็ลองโทรสอบถามกันดูนะครับ นี่ครับ เป็น roll bar ทรงยอดฮิตครับ เป็น แขนยาวนะครับ นี่ก็ จะกลมกลืนกับ สีผิวมากครับของแต่งเนี่ยถ้า ของแต่งนี่จะเป็นออฟโรดนะครับก็จะเข้านะครับดูดีนะครับ อยู่ที่ลูกค้าเลือกนะครับของเราเนี่ยลูกค้าเลือกได้ตามใจชอบนะครับว่าจะเอารุ่นไหนยังไงนะครับ ยี่ห้ออะไรนะครับก็โทรสอบถามดูนะครับกันชนนี่ยอดฮิตอยู่แล้วครับเป็นกันชนทรงแยกนะครับ ไม่ใช่ สวยอย่างเดียวไม่ได้เท่อย่างเดียวนะครับกันชนท้ายเนี่ยแข็งแรงด้วยครับ ดึงช้างได้8 ตัว <laughs> ว่ากันอย่างนั้นครับ จะดึงกี่ตัวก็ว่ากันไปนะครับแข็งแรงครับ เป็นกันชนท้ายทรงแยกนะครับ ก้านใหญ่นะครับนี่ฮะบึกเลยทีเดียวครับ เนี่ยแข็งแรงครับ จากกระแทกเนี่ยจะ ดึงลากนี่สบายๆครับเป็นกันชน แข็งแรงสไตล์ออฟโรดอยู่แล้วนะครับ ออกมาประมาณนี้นะครับ เป็นเชฟ4ประตูอยู่ในช่วงปีประมาณ 2,000 ขึ้นมานะครับ รุ่นนี้เป็นขุนแผนของเชฟโรเลตอยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมมา พูดคุยกับเจ้าของรถครับอาจารย์เติ้ล นะครับ สวัสดีครับอาจารย์เติ้ลครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับนี่ครับ นี่ครับอาจารย์เติ้ลนะครับ อยู่ที่หนองแขมใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับครับ
ครับวันนี้ก็ได้มาเที่ยว ก็ติดตามทางไหนบ้างครับ
ทางยูทูบครับ
ติดตาม
ยูทูบอย่างเดียวเลย
อ๋อติดตามทาง YouTube อย่างเดียวเลย
ครับผมแล้วก็โทรประสานกับเจ้ครับนะ
<laughs> อ๋อ
จากเบอร์โทร โทรประสานกับ
ครับ
ทางร้านนะครับ
ครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับมาใช้บริการประทับใจยังไงบ้างครับ
ก็คือ มันเลือกได้อะนะ แล้วก็มันเหมาะกับรถ กับสภาพรถด้วย
ครับ
เพื่อเป็นการอนุรักษ์รถไปในตัวนะครับ
ครับ
ก็คือ สามารถที่จะเลือก
เลือกสิ
ให้เหมาะกับตัวรถอะนะครับ
นค้า ที่เราต้องการได้ว่า อย่างอาจารย์ยกตัวอย่างว่าอย่างอาจารย์อยากชอบยี่ห้อนี้รุ่นนี้หน้าแบบนี้อะไรอย่างนี้ครับใช่ไหมครับ
ครับๆโดยเฉพาะของผมมันรถรุ่นเก่า คราวนี้มัน ถ้าเราก็ บางอย่าง อย่างกันชนหน้าเนี่ย ถ้าเป็นยี่ห้ออื่น
ครับ
ๆ เนี่ยบางทีมันจะใส่กันไม่ได้
อืมใช่ใช่
อา ก็ แต่ตรงนี้มันก็มีให้เลือก แล้วก็สามารถ ช่างสามารถแปลงได้ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครับในความรู้สึกของผมนะ
ครับ
อันนี้เข้าไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมเจาะคว้านรูเพิ่ม อะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยทางร้านเรานะครับ
ก็ ครับผม
บางที รถของที่มันหายากอย่างเช่นกันชนที่มันอาจจะตรงมั่งไม่ตรงมั่งอะไรอย่างเงี้ย
อา ใช่
ทางเราก็จะมีการดัดแปลงให้เข้ารูปสวยงาม
ๆ ๆ ครับ
หรือให้เข้าล็อกกับที่ควรจะเป็น
ใช่ครับ ๆ
ทางเรายินดีครับแล้วก็เลือกรูปแบบได้ตามใจชอบด้วยนะครับ
<chuckles> อาใช่ ๆ ๆ และที่สำคัญคือเฮียกุยอะใจดี
โอ้
<laughs>
โอ้ขอบคุณมากครับอาจารย์เติ้ลครับ
ครับผม
วันนี้ก็ได้พูดคุยกัน เป็นไงครับ หน้าหนาวนี่มีโปรแกรมไปเที่ยวไหนดีครับอาจารย์ครับ
ก็ ช่วงนี้ยังติดโควิด ก็เลยยังไม่ไปครับ
อ๋อนี่ครับ
<laughs>
อาจารย์เติ้ลนะครับ
ครับผม
ชอบในสไตล์ออฟโรดแล้วก็รถคันนี้ออกป้ายแดงมาใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
ออกป้ายแดง
10 18 ปีแล้วครับ
18 ปีแล้ว ซึ่งอาจารย์นี่ก็ บอกตรงๆแล้วว่าชอบ
ครับๆ
ในคันนี้
ครับ ก็เลยอนุรักษ์ไว้
จะใหม่จะเก่ามาก็ยังเฉยๆก็ยังชอบคันนี้อยู่
ใช่ครับ <laughs>
<laughs> แม่ถือว่าเป็นคนรักรถนะครับ
ครับผม
แล้วรุ่นนี้ อนาคตนี่ไกลครับเป็นรุ่นเขาเรียกไฟสองชั้น
อืม
ขุนแผนของเชฟเลยล่ะครับตัวนี้นะครับ
อา เห็นเขาว่างั้นนะครับ <laughs>
<laughs> อีกไม่กี่ปีนี้ก็คงจะขึ้นหิ้งเป็นคลาสสิกแล้วครับ
เออ
รุ่นนี้นะครับบางคนก็ไปทำเรโทรบ้างบางคนก็ไปทำออฟโรดบ้าง
อ๋อ ครับผม
อันนี้รุ่นไฟสองชั้นพูดง่ายๆ
ครับ
นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เติ้ลนะครับที่ให้เกียรติมา ใช้บริการที่ร้าน NK 4x4 พระนครศรีอยุธยาของเรานะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเฮียกุยครับ ถ้างั้นผมถือโอกาส กลับบ้านเลยนะครับ <laughs> ครับผมครับ
ได้ครับเอาขอบคุณมากครับอาจารย์ครับครับ นี่ครับอาจารย์เติ้ลนะครับจากหนองแขมนะครับได้มาใช้บริการที่ร้านนะครับก็ติดต่อ มาทางโทรศัพท์ ดูติดตามทาง YouTube นะครับแล้วก็ อยากได้แบบไหน อยากได้รุ่นนั้นรุ่นนี้ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ให้มันเหมาะกับบุคลิกให้มันเหมาะกับที่เราต้องการนะครับ NK 4x4 พระนครศรีอยุธยาครับ ยินดีให้บริการครับแล้วก็ รับดัดแปลง สิ่งที่เราอยากได้แบบไหนก็สั่งมาได้เลยครับ ผมในนามเฮียกุยก็ยินดีรับใช้ลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับ NK 4x4 พระนครศรีอยุธยาครับ 0863355209 ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณจันเติ้ลนะครับ ที่มาใช้บริการกันนะครับ ของเราก็ตั้งอยู่ที่ริมถนนสายเอเชียนะครับ ติดกับศูนย์โตโยต้าไดมอนด์นะครับ อยู่ระหว่างขาเข้ากรุงเทพนะครับ ผ่านไปผ่านมาทางอยุธยากรุงเทพนะครับ ก็ ถนนสายเอเชียนะครับ ก็แวะดื่มน้ำดื่มท่าจิบกาแฟครับ ก็ ชมสินค้าของแต่งรถสไตล์ออฟโรดนะครับ มีหลากหลายรูปแบบมีหลากหลายสินค้าของงานแต่งรถสไตล์ออฟโรดเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยาง อุปกรณ์ออฟโรดทุกชนิดนะครับ สั่งได้ตามใจฝันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เติ้ลนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามทางเพจทาง YouTube นะครับ ขอขอบคุณมากๆครับ